ขณะที่จิตปรุงแต่งไปเนี่ยผู้เจ้าบอกเนี่ยกำลังสร้างกรรมแล้วนะ กำลังสร้างภพ เพราะทุกความคิดนึกเนี่ยคือภพคือกรรม นะอ่าดังนั้นถ้าเราอ่ารู้ว่าเอ้ยเรากำลังสร้างภพละกำลังสร้างกรรมละกำลังไม่สำรวมอินทรีย์ละเราดึงจิตกลับมา ฝึกอย่างนี้เรื่อยๆแล้วเราจะเป็นผู้มีความสงบ ในจิตสมาธิก็จะดีสติจะดีปัญญาจะมา พุทธเจ้าบอกเวลาเราภาวนาเนี่ยปัญญาจะเกิดขึ้นเอง นั้นเราอยากมีปัญญาจะทำยังไง อยากฉลาดอยากตัดสินใจอะไรถูกไม่ผิด นะพุทธเจ้าบอกให้อยู่กับลมหายใจ ขณะที่อยู่กับลมหายใจเนี่ยนิวรณ์ห้าคืออกุศลทั้งหลายจะถูกละไปโดยอัตโนมัติ ใครละนิวรณ์ห้าได้พุทธเจ้าบอกปัญญาทุกประเภทจะมาเอง มันจะเกิดขึ้นในตัวของบุคคลนั้นนี่คือเทคนิคของพระศาสดาผู้ซึ่งเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่อง ชีวิตเราราบรื่นนะ